เห็นยังเดินหยอกหยอกหยอก สวัสดีค่ะคุณศักรินทร์มะขามเปียก
ครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุภูสุคนพบพอกับผม บ่าวศักรินทร์อีกเส้นเคยนะพี่น้อง
เส้นเคยเคย เห็นยังเราบ้านี้บ้านี้
ว่างทอประปาครับมารับจ้าง
จ้า หลังจากเทศกาลสงกรานต์เหรอ
ครับผม
วันนี้รับงานอะไรคะ
วางท่อประปาเดิน เครื่องกรองน้ำครับผม
ว่างอยู่ไสคะมื้อนี้
อยู่แถวห้วยวังน่องอุบลราชธานีครับ
อ๋อ รับทำงานทั่วประเทศเพิ่นว่าเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
ครับผม
ตอนนี้กำลังขุดเฮ็ดอีหยังนี่บัดนี้
ว่างทอครับพี่น้อง
อันนี้วางท่อนะคะ ทุกคน เพิ่นรับติดตั้ง ตู้น้ำดื่มนะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะคะ นี่ ทำเองนะคะ ท่านประธานบริษัทนะคะ ต้องต้องต้องทำเป็นทุกขั้นตอนนะคะ วันนี้เราก็ได้ผู้ช่วยคุณค่ะ คุณครูโบนะคะครูโบเอหวาน นะคะ ตอนนี้คุณกำลังขุดนะคะ ขุดเองทำเอง นักเลงพอนะคะ <laughs> นี่นะคะทุกคนสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะคะ ปีใหม่ของประเทศไทยนะคะ ก็คือเทศกาลสงกรานต์นี่ค่ะ มาเบิ่งค่ะ อันนี้เป็นตู้น้ำตู้หยอดเหรียญนะคะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้อยู่หลังโรงเรียนปทุมพิทยาคมนะคะเผื่อมีไผเคยมานะคะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น นี่ค่ะ ทุกคนบ้านอาครัวฟรีเองนะคะบ้านหลังนี้ครัวฟรีกามา เขาโรงเรียนตั้งแต่อยู่ป สี่นะคะ ทุกคนค่ะ นี่อยู่บ้านหลังนี้แหละค่ะจนจบปริญญาตรีนะคะ อยู่กับคุณอาอากับซัมพอกับแม่นะคะ นี่มื้อนี้ก็ได้คุณศักรินทร์นะคะ มาติดตั้งตู้น้ำดื่มให้นะคะ ทุกคน อ้าวผู้ซอยบุ้ยสัน เบิ้งจากสันผู้ช่วยแล้วนะคะ สวัสดีครูโบเอหวานอ่าอันนี้เป็นน้องชายครัวฟรีเองนะคะ เบิ้งจากสันแล้วนะคะ คุณศักรินทร์น่าจะสบายนะคะ <laughs> เพราะว่าสันเป็นใหญ่แห้งนะคะ ทุกคนโอ้ยผล อ่านะคะ น่าจะจ้างแพงอยู่นะ คุณศักรินทร์นะคะ จ้างสร้างจ้างเสือบ่จ้าค่ะ อันนี้เป็นตู้น้ำดื่มนะคะ ทุกคน พร้อมดื่มนะคะ นี่ค่ะ คุณไผสนใจนะคะ ก็สอบถามคุณศักรินทร์ใดนะคะ ว่าราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ เป็นบริเวณตู้หน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ ชุมชนก็ค่อนข้างเยอะนะคะ เครื่อง อุปโภคบริโภคนะคะ น้ำเป็นปัจจัยหลักเป็นปัจจัยสำคัญนะคะ ทุกคนต้องดื่มน้ำมาทุกคนค่ะ ถ้าตัวได้อยู่ใกล้สะดวกสบายอำนวยความสะดวกนะคะก็ก็ดีนะคะ เพราะตรงนี้ก็เป็นหอพักนะคะ ทุกคนอ่า ครูออฟมองว่านะคะ ตรงนี้ก็เป็นหอพักนะคะ ถัดไปจากโน้นก็เป็นหอพักนะคะเขาก็ต้องกินน้ำค่ะทุกคน อันนี้ครูออฟมองไว้นะคะ นี่ น้ำดื่มสำคัญ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะคะ เพิ่นเกามาลงเพิ่นก็เฮ็ดเองนะคะอันนี้ก็ตู้น้ำของคุณศักรินนะคะ เพิ่นก็เฮ็ดเองเพิ่นก็มาลงไว้ เป็นจังไดคือเซาแงบๆสงสัยบ่พ่อน้ำกระท่อม
อากาศมันร้อน
<laughs> บ่บ่เตรียมเสิร์ฟน้ำกระท่อม
เราบ่ทำงานบ่ แล้วก็ต้อมปลอม
<laughs> สงสัยกินน้ำโอ้ซื้อน้ำกระท่อมอยู่แกงสะพือ ร้อยห้าสิบเพิ่นว่า
บ่เอาแล้ว
<laughs> ลดเพิ่นก็เลยลดราคาให้เหลือแปดสิบบาทนะคะแต่ บอกว่าต่อไปนะคะคุณศักรินนะคะต้มน้ำกระท่อมขายกับพ่อ ขายดีมากๆโอ้ยเหงื่อแตกพากๆค่ะทุกคน นี่ท่านประธานบริษัท
เอาทวาร
อ่าทุกคนเดี๋ยวจะพามาดูขั้นตอนต่อไปนะคะอันนี้ขุดท่อนะคะอันนี้ตั้งไว้แล้วนะคะแต่กดยังไม่ได้นะคะ โอ้ยไปเบิ่งทั้งผุน เห็นยังกันเนาะ
ถ้าพูดกับแผนกนั่งเบิ้ง
<laughs> อันนี้แผนกแม่ค้าออนไลน์สวัสดีค่ะ อ่านี่เป็นน้องสาวครัวฟี่นะคะนี่ก็เป็นหลานสาวครัวฟี่คนสวยนะคะขายสบู่ค่ะสบู่ขายดีนะคะทุกคนใครอยากได้ผิวสวยผิวขาวนะคะก็นี่เลยนะคะสบู่พรติน่านะคะสำหรับท่านชายนะคะมีกลิ่นตัวนะคะมีขี้ไคลก็สามารถสั่งได้นะคะเป็นแม่ค้าที่สู้ชีวิตมากนะฮอนปันได้ ก็นั่งสู้นะคะอันนี้ก็เตรียมไปส่งของนะคะ นี่ บ้านนี้นะคะทุกคนทำทุกอย่างที่ได้เงินนะคะคุณ
ครับผมสวัสดีครับ
หลานชายสวัสดีครับ
ยังไม่ได้ทำ ทำตู้ก่อน
ต้องแมบ อ่าตอนนี้เราก็จะต่อแล้วเพื่อนวะ ช่างศักริน
เพิ่นบ่แม่นสร้างน้ำเด้อครับเป็นสร้างสัก
<laughs> เพิ่นยังกบโบยังกบโบ
เพิ่นบ่แม่นสร้างน้ำครับเพิ่นเฮ็ดเป็นสร้างสักครับ
เพิ่นว่าสร้างน่ะเพิ่นว่าสร้างสร้าง
แม่นครับ ผู้ใดเขาก็เอิ้นว่าสร้างสักครับบ่แม่นสร้างอันอื่น
อุ้ยเหงื่อ เหงื่อบโบเป็นจังไดคะสร้าง
สร้างมอไซค์ก็บ่แม่น
น้ำดีครับ
น้ำดีนะคะช่างสักน้ำดี เป็นจังไดคะอันนี้คือผู้ว่าจ้างนะคะ
ดินเขาในทอ
นี่นะคะสวัสดีค่ะคุณแม่หนู นี่โอ้ยเบิ่งทายืนคุ้มงานจังหวะสร้างสักกะลินเพิ่นประกล้าอู้เลยนะคะ <laughs> อาอาเจนะคะมายืนคุมงานเองเลยนะคะ อันนี้คือ
ทำดี
เพิ่นเป็นเจ้าของตู้นะคะ <laughs> ทำดีๆต้องอันสร้างสร้างซักมาเลย เบิดเทิงเขาเบิดเทิงเหล่ามันบ่ยัง
ๆเบิดทุกอย่าง
<laughs> เบิดทุกอย่าง
ไข่แล้วพอมาไข่
นะคะทุกคนตอนนี้งานก็ไปประมาณ
เศร้าไข่
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า
นอกจากพอมายังเศร้าไข่
เหลือยังไม่ได้ต่อไฟนะคะเนี่ยนะคะมุมต่อไฟ อันพูดจีจอบกดกะกะสิมากดเลยนะคะพี่น้องคะ ใกล้สิได้กดแล้วล่ะปะไล ใกล้แล้ว สร้างค่ะไปเล่นสงกรานต์อยู่ ค่ะ โอเคมาลบมาทางนี้บ่ทันได้เช่าขายนะคะพี่น้องเพิ่นขายดีหลายนะคะพูดนะ นี่ทำงานนะคะเงินคืองานงานคือเงินนะคะ
งานคือเงิน
โอ้ยเป็นจังไดน้อค่ะบัดนี้
ยังยังฮ้อนฮ้อนฮ้อน
เนี่ยหัวห่วยห่วย มาถามซื้อกันสิยกขอซะกัน
ฮ้อนยาได้ให้ฮ้อนได้
จัก จักบาทซะบ้าล่ะ <laughs> นะคะ
ฮะ
อ่านี่ค่ะอันนี้เป็นภายในตู้น้ำ
แผนทำไหนแผนแท่งอยู่บ่
นี่ค่ะหลายคนก็ยังสิบ่ได้เคยเห็น
ติดตั้ง ไฟเรียบร้อยน้ำเรียบร้อยครับหลังจากนั้นก็ ทำการ
ไฟน้ำเรียบร้อย
ใส่กล่อง
อ๋อเพิ่นจะใส่กรองนะคะวันนี้ใส่นี่ค่ะ
ใส่ไส้กรอง
ใส่ไส้กรองนะคะ โอ้ติดตั้งเอง
นักเล่งว่าแต่ว่า
<laughs>
โอ้ยยังครับ
นักถ้านักเล่นแบบนี้ก็ก็ใครอยู่เนาะค่ะ นักเลงแบบนี้ก็ใครอยู่นะคะ ติดตั้งเองทำเองนักเลงพอนะคะถังน้ำคุณศักรินทร์นะคะ
ติดต่อได้ครับ
รอบ รอบนี้ตู้สีเขียว เขียวรักโลก
มีสองสีสีเขียวสีน้ำเงิน
ปีนี้คุณศักรินทร์คาดว่าจะลงไว้กี่ตู้ นะคะอันนี้เป็นตู้ที่ที่สามของเพิ่นนะคะ ปีนี้คิดว่าอยากลงให้ได้จักอีกจัก เศร้าสามสิบตู้นะคะ
ตู้ของเจ้าของเองอย่างสาม
ตู้คนเจ้าของเองสามนะคะตอนนี้ยังหาหมองลงอีกอยู่ค่ะ
ตู้ของมือก็ติดหลายแล้ว
ตู้ของคนอื่นหลายแล้วนะคะทุกคนรับบริการเปลี่ยนไส้กรองดูแลซ่อมนะคะ ในจังหวัดอุบลนะคะ หรือพื้นที่ใกล้เคียงนะคะ ที่มีค่าน้ำมันไป <laughs> ใกล้แล้วนะคะใส่ใส่กรองแล้วก็ เทสน้ำเทสระบบมันปะคะ
แม่นครับ
อันนี้ก็จะติดตั้งง่ายแน่เพราะว่ามันเป็นน้ำประปาเลยใช่ไหมคะ
แม่น
อ่า
บางคนบ่มีประปาเพิ่นก็ให้ติดตั้งเพิ่นต้องเฮ็ดเจาะบาดาลเฮ็ดแท็งเรียบร้อย
อืมอันนี้ก็จะง่ายแน่นะคะเพราะว่า ต่อใส่ประปาเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่น่าสนใจนะคะ ใครที่อยากเฮ็ดธุรกิจที่แบบว่าเฮานั่งอยู่ซื่อเวลาเฮานอนก็ เงินทำงานนี่ค่ะทุกคนมันก็ต่างของมันอยู่ซื่ออันนี้คือ คนแลนหาเลยค่ะอันนี้คนก็เอาเงินมาปอนใส่นะคะคนเอาเงินมาให้เฮานะคะ ใช้เงินทำงาน คุณศักรินทร์นะคะ
มาบ่
เราหัวปองคืออย่างนี้ตั้งแต่เราหยอมสีหัวสีนี่มาเนี่ยเราเห็นปองแห้ง
สุดยอด
หนึ่งตู้ต้องใส่อ่ะอันนี้เขาเขาเอ่ยนะคะเนี่ย
อันนี้ใส่คาร์บอน
เขาเรียกอะไร ใส่คาร์บอนนะคะ
คาร์บอนเลซิ่ง
คาร์บอนเลเลอะไรนะ เลซิ่งเหรอ อ่า นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งเสือเพิ่นนี่แหละค่ะ ศักรินทร์เซอร์วิสเพิ่นนะ
เก็บเบิดทุกอย่าง
ทำหมดทุกอย่างนะคะบริการตากระเบือยันเรือรบอ่านี่ก็อันที่สามนะคะ อันอ่าพวกใส่กรองต่างๆเนี่ยคือมาพร้อมตู้เลย
อันนี้เขาแถมมา
อ่าก็แถมมานำนะคะแถมมาจากตู้เลยนะคะ
แถมในตู้ เรามาใส่เอง
เราก็ใส่เองนะคะ เราก็จะเปลี่ยนไส้กรองประมาณ
แรกๆก็จะประมาณ สี่เดือนห้าเดือนนะครับ
สี่ถึงห้าเดือนนะคะเปลี่ยนใส่กรองทีนึงเพื่อเพื่อความสะอาดนะคะ
แรกๆแรกๆต่อไปเขาก็จะ
เพื่อความสะอาดของน้ำ
นานๆ
นานๆช่วงแรกๆก็สี่ประมาณสี่สี่เดือนนะคะ แถมให้หมดนะคะอุปกรณ์ อยู่ในตู้ก็สิมีหม้อ มีขัดเอายังเรียบร้อยค่ะในตัว
มิเตอร์น้ำมี
มีมิเตอร์ให้ครบเลยนะคะ
อืม
อันนี้อะไรคะ
อันนี้ กรองน้ำดี
กรองน้ำดี
ใช่พีซีขนาดเล็ก
ทุกคน อ่า ค่ะทุกคน ระบบเครื่องกรองเขาค่ะปลอดภัย
เพื่อสิได้กินพี่น้องเอ้ย
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสื้อเศรษฐกิจค่ะกรองแบบอย่างดีเลยนะคะ แต่มันก็ปลอดภัยต่อสุขภาพของผู้อุปโภคบริโภคนะคะ อันนี้ทั้งได้ใช้เองด้วยทั้งได้ดื่มเองด้วยนะคะแล้วก็ สามารถทำเงินให้เราด้วยนะคะใครที่สนใจอยากจะเอาไปลงไว้หน้าบ้านนะคะดีกว่าเราปล่อยที่หน้าบ้านไว้แบบว่างๆนะคะ
สนใจติดต่อได้ครับราคาเป็นกันเองบ่เอาหลาย
สนใจ ราคาเป็นกันเองนะคะ ติดต่อสอบถามได้นะคะ ติดตั้งตู้น้ำระบบ อาร์ โอ นะคะทุกคน
อาร์ โอ ครับที่มีแบมเบน สามารถ แยกน้ำดีน้ำเสีย น้ำเสียเนี่ยมันจะแยกออก ไปเลยนะครับคือน้ำใส่บ่ได้บ่ผ่านการกรองนะครับน้ำดีก็จะลงถังน้ำเสียก็จะปล่อยทิ้มเอาไปใส่อย่างอื่นได้หดหัวสวน
อืม อืม สุดยอดนะคะทุกคนค่ะ
ตัวนี้บ่แม่นแบบระบบน้ำผ่านนะ
ไม่ใช่ระบบน้ำผ่านนะคะเป็นระบบ อาร์ โอ นะคะ
อาร์ โอ แบบใส่แม่มเบน
ใช้นี่เราเริ่มเฮ็ดงานช่วง <laughs> ช่วงบ่ายสองบ่ โอ้ทำงานเร็วมาก งานด่วนงานรออีกเยอะนะคะเสร็จจากตู้น้ำก็ <laughs> ส่งมอเตอร์ไซค์คันนี้
ใส่
<laughs> งานหลายแห่งนะคะคุณศักรินอ้าว
เอาพ่อป่ะ
พ่อตัว ฝากเฮ็ดงาน
สำหรับคลิปนี้พี่น้องป้องไป ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
อ่า
โอเค
เออ ได้ป่ะ
อ่าได้ค่ะคุณศักรินทร์เพิ่นทำงานต่อนะคะ ทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการกดไลค์เด้อค่ะ